เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับ มาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับก็ได้ออกสวมบทกูรูนะครับพูดถึงเรื่องของนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะครับหรือรางวัลบัลลงดอร์นะครับซึ่งตัวเขาเองนี่ค่อนข้างจะมองสวนกับทางด้านของกูรูหลายๆคนนะครับว่าใครจะสามารถซิลบัลลังก์ดอร์ปีนี้ไปครอบครองนั่นเองนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของบ่อนรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษแล้วก็สื่อหลายๆเจ้านะครับต่างพากันยกว่าทางด้านของจู๊ด เบลลิงแฮมกองกลางของเรอัลมาดริดแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับดูแล้วน่าจะสามารถคว้าบัลลงดอร์ปีนี้ไปได้ครอบครองนั่นเองนะครับโดยเฉพาะล่าสุดที่ยังก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับช่วยให้ทางด้านของเรอัลมาดริดคว้า2แชมป์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลาลิก้าฟุตบอลลาลิก้าสเปนรวมไปถึงฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมล่าสุดนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวสามารถทำแอสซิสต์ได้ด้วยในประตูที่2นั่นเองนะครับทำให้หลายๆคนนี่จับตามองว่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะโชว์ฟอร์มได้อย่างดีนะครับโดยเฉพาะในศึกยูโร 2024 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับโดยมองว่าตัวเขาคือคีย์สำคัญนะครับของทีมชาติอังกฤษและก็มีโอกาสพาทีมชาติอังกฤษนั้นคว้า ถ้วยคว้าแชมป์ยูโรปีนี้ไปครอบครองนั่นเองนะครับแต่ทว่าทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับกลับมองสวนกลับกันนะครับมองว่าตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้มองว่าทางด้านของจู๊ด เบลลิงแฮมจะคว้าบัลลังก์ดอร์ในปีนี้นะครับแต่มองว่าน่าจะเป็นทางด้านของวินิซิอุส จูเนียร์นะครับก็แนวรุกของบราซิลนะครับผมแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของ จู๊ด เบลลิงแฮมเองนะครับผมว่าน่าจะสามารถได้รางวัลนี้นะครับผมโดยที่ตัวของเขานะครับได้มีการให้สัมภาษณ์แล้วก็ระบุว่านะครับผมวินิซิอุสเนี่ยสมควรที่จะได้บัลลงดอร์นะครับบัลลงดอร์ต้องตกเป็นของเขาหรือยังเขาบอกประมาณว่าบัลลงดอร์ต้องตกเป็นของเขาหรือยังเขานำหน้าไปแล้วตอนนี้หรือเปล่าเขาอันตรายมากในครึ่งหลังนะครับจากนั้นเขาก็ทำประตูปิดเกมได้มันเป็นโมเมนตัมที่ยิ่งใหญ่มากๆในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้นะครับหากคิดว่าผมคิดว่าหากคุณได้ถ้วย UCL นะครับคุณจะทำให้ตัวเองมีโอกาสดีผมคิดว่าวินิซิอุสนั้นโดดเด่นมากๆผมคิดว่าเขาปิดซีซั่นได้อย่างแข็งแกร่งเขาทำประตูได้ในเกมใหญ่แต่ฟุตบอลยูโรและโกปาอเมริกามีส่วนสำคัญมากๆในการโหวตบัลลงดอร์เช่นกันนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ก็อดที่จะชื่นชมทางด้านของเบลลิงแฮมไม่ได้นะครับแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ได้มองว่าเบลลิงแฮม ว่าจะได้คว้าบัลลงดอร์ในปีนี้นะครับโดยที่เขาระบุถึงเบลลิงแฮมว่านะครับเขามีสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยมเราได้เห็นความสามารถของเขาแล้วแต่ผมคิดว่าจิตใจของเขานั้นคือความแตกต่างอังกฤษมีกองกลางที่ยิ่งใหญ่หลายรายเราพูดถึงสตีวีจี พอสโคและแฟรงค์แลมพาร์ดแต่ไม่มีใครทำได้เหมือนจูดในวัยเดียวกันเลยนะครับโอ้โหนี่คือสิ่งที่ทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้ออกมายกย่องทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนะครับว่านี่คือกองกลางที่ดีที่สุดนะครับนับตั้งแต่มีเขาเรียกว่ายิ่งใหญ่อาจจะดีกว่ารุ่นพี่ทั้ง 3 คนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจอร์ราร์ดพอสโคแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็มารอดูผลงานของจูดเบลลิงแฮมนะครับในศึกยูโร 2024 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนนี้นั่นเองนะครับว่าตัวของเขาเองนั้นจะเป็นฟันเฟืองสำคัญพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ยูโรหรือไม่รวมไปถึงนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วทางด้านของเบลลิงแฮมนั้นจะมีโอกาสคว้ารางวัลบัลลงดอร์หรือรางวัลสูงสุดของนักเตะอาชีพได้หรือไม่ดังนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปครับและนี่คือทั้งหมดของข้อลูกหนังประจาแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ